พี่หนิงค่ะ
อ่ะพี่หนิงเซวามีเสริมทัพด้วย JT เป็นไงคะ
ใช่ ก็วันนี้ หนิงเชื่อว่าความตั้งใจของหนิงเองของคุณปุ๊กของคุณวุ้นเองที่เรามาร่วมกันทำแบรนด์เซวา ก็มีคุณเจนนี่มาเสริมทัพอีกหนึ่งคนนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแบรนด์เซวา แล้วก็เชื่อว่าความฝันของพวกเราเราอยากทำให้เซวาเป็นแบรนด์ที่ เป็นสกินแคร์อันดับหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งจากแอมพูโสมดำก็ตอบโจทย์แล้วว่า โสมดำฆ่าไม่ตายจริงๆ วันนี้มีโสมทองของ JT มาอีก คนไทยได้สวยแน่ๆ ทั้งหน้าเด็กหน้าปังก็ฝากแบรนด์เซวาแล้วขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานด้วยนะคะ
ตัดสินใจยังไงให้ชวนพี่เจนนี่มาร่วมงานด้วยพี่
โอ้โหต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเจนนี่เนี่ยหลายๆคนจะพูดถ้าพูดถึงดาราในยุคของพวกหนิงนะ แล้วถ้าพูดถึงเจนนี่เนี่ยเขาจะเป็นหนึ่งใน top เลยที่พูดว่าเป็นดาราหน้าเด็กฆ่าไม่ตาย แล้วพอวันที่เขามาร่วมแบรนด์เซวากับเราด้วยเนี่ยแล้วมาเสริมทัพมีความฝันความมุ่งหมายในการที่จะอยากจะเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของไทยให้ได้ มันเต็มมากแล้วจริงๆมันไม่ใช่แค่นี้นะ เป้าหมายของพวกเราในปีนี้ที่พวกเราจะทำมันนอกจากแบบตัวโสมทองออกมาแล้วเนี่ยยังมีการพัฒนาอะไรที่บอกเลยว่าวงการความสวยความงามเนี่ยเตรียมตะลึงได้แล้วจะบอกเลยว่า เราจะเด็กไปตลอดกาลเพราะเซวาค่ะ
เพราะว่าเห็นเราเพิ่งเอาตัวแทนของเราไปเกาหลีมาเป็นยังไง
ใช่แล้วล่าสุดหนิงก็เอาตัวแทนไปเกาหลีซึ่งทุกคนแบบ happy มากๆแล้วอย่างที่หนิงบอกอะค่ะว่าทั้งหนิงเองวุ้นเองเจนนี่เข้ามาเสริมทัพคุณปุ๊กเองเนี่ยตั้งใจมากๆที่ เราต้องพูดกันอย่างนี้นะว่าในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมามันอาจจะดูเชยคนก็อาจจะพูดกันเยอะแล้วแต่ต้องยอมรับว่ารายได้พวกเราอะหดหายกันไปฉะนั้นเราควรที่จะต้องมีอะไรที่สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองและไม่ใช่ความมั่นคงให้กับตัวเองอย่างเดียวทุกครั้งที่เราได้มีการสร้างคนและพัฒนาคนให้เขามั่นคงอ่ะมันจะเป็นความสุขหนึ่งที่พวกเราคุยกันแล้วพวกเราว่านั่นน่ะคือใช่ มันก็เลยเป็นการที่ทำให้เซวาเปิดรับตัวแทนและการที่มาเป็นตัวแทนเซวาอย่ามองว่ามันเป็นแบรนด์ของดาราแล้วมันจะเกิดความแบบเดี๋ยวดาราเท คือพูดเลยว่าวันเนี้ยกำไรที่ได้มาทั้งหมดอ่ะเรายังไม่มีการมาแบ่งอะไรกันเลยแต่เราจะเอามาพัฒนาผลิตภัณฑ์มาพัฒนาการตลาดมาพัฒนาสิ่งที่จะให้มันเกิดขึ้นจริงแล้วก็สร้างให้ทุกคนอ่ะได้ยืนบนเขาเรียกว่าบนขาของตัวเองได้อย่างแข็งแรงผู้หญิงทุกคนต้องสวยแล้วก็ยืนได้ด้วยตัวเองอย่างแข็งแรงอันนั้นนะคือจุดที่พวกเราทั้ง4คนคุยกันแล้วบอกว่าเซวาต้องเป็นที่หนึ่งในเมืองไทยให้ได้ค่ะ
หลายปีที่ผ่านมาเซวาก็น่าจะมั่นคงมากพอแล้วนะพี่หนิง
ถามว่ามั่นคงมากพอไหมมั่นคงมากพอแต่มันก็คือแค่ในองค์กรเราแต่วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกอะ จากที่เราแบบทำงานกับคนเยอะๆเรารู้สึกว่าความมั่นคงของคนอื่นๆที่เป็นแฟนคลับเราที่มาเป็นตัวแทนเล็กๆตั้งแต่เมื่อก่อนเซวามีแค่วุ้นมีแค่ปุ๊กมีตัวแทนเล็กๆบางคนแล้วเขาก็สามารถไปพัฒนาแล้วก็สร้างคนได้เยอะๆอย่างเงี้ยหนิงว่าความมั่นคงของ คือเราไม่ได้ทำแล้วเรารวยคนเดียวอะเรารู้สึกว่าเราก็อยากแบ่งปันความรวยหรือความที่มันเกิดขึ้นจริง แบบใช้คำว่าเกิดขึ้นจริงมั่นคงจริงๆให้กับคนที่เป็นแฟนคลับเราแล้วได้มาเป็นครอบครัวเดียวกับเซวาผู้หญิงต้องไม่ต้องแบบต้องอย่าหยุดสวยอ่ะต้องสวยตลอดเวลาแล้วก็ต้องแข็งแรงต้องสตรอง
ลุยกันต่อไป
โอเค
ลุยค่ะเรียกว่าเดี๋ยวก็จะมีอีกโปรเจกต์หนึ่งของหนิงหลังจากนี้เหมือนกันซึ่งบอกเลยว่า ความแก่จะไม่มาเยือนคนไทยแน่นอน
อันนี้แยบ spoil ไว้ก่อนนิดหน่อย
ใช่ค่ะโปรเจกต์ของนี้อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ต่ออันนี้ก็เร็วๆนี้แล้วค่ะ
อ่ะงั้นขออนุญาตพี่หนิงนะ
พี่หนิงขออนุญาตเลยค่ะกับ
ได้ค่ะ
เรื่องส่วนตัวนิดนึง
ข่าวที่เป็นประเด็นอยู่ค่ะอันนี้พี่หนิงอยากจะ
ค่ะ
มีมุมของพี่หนิงอยากพูดอะไร
พูดอะไรก่อนไหมคะ
อันนี้ จริงๆเนี่ยหนิงจะบอกว่าหนิงเชื่อว่าทุกคนน่ะรอหนิงตั้งแต่ กลางเดือนใช่ไหมคะที่หนิงบินไปต่างประเทศแต่หนิงไปทำงานอันนี้ต้องบอกส่วนนึงว่าไม่ได้หนีใครไปทำงานจริงๆแล้วก็เป็น plan ที่มีการเที่ยวกันนัดกันกับ family ในการเที่ยวกันอยู่แล้วหนิงเข้าใจการทำงานของพี่ๆทุกๆคนว่าพี่ๆก็ต้องทำงานให้เกียรติการทำงานของทุกๆคนแต่วันนี้หนิงอาจจะขอว่าหนิงขออนุญาตว่าหนิงให้เกียรติการทำงานของทุกคนหนิงขอตอบได้เท่าที่หนิงตอบนะคะเพราะว่าประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ sensitive พอสมควรค่ะหนิงจะตอบได้เท่าที่หนิงตอบนะคะพี่ๆถามหนิงได้เลยค่ะ
ไม่งั้นพี่หนิงขออนุญาตถามเลยว่า
ยังมันมีค่ะว่า
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดในวาเลนไทน์มันเป็นจริงตามที่ทุกคนเขาโพสต์กันไหม ว่าฝ่ายสามีเรา
ค่ะ ครอบครัวทุกครอบครัวนะคะเวลาที่หนิงว่าธรรมชาติของครอบครัว ทุกครอบครัวไม่มีครอบครัวไหนที่ ไม่มีปัญหา หนิงก็ยอมรับว่าครอบครัวหนิงมีปัญหาอยู่ค่ะตอนนี้ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะคะแต่ว่าพอเวลาที่เรามีปัญหาแล้วเนี่ย พอมันใช้คำว่าครอบครัวเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่ตัวหนิงคนเดียวมันหมายถึง ครอบครัวทางฝั่งคุณจินครอบครัวทางหนิงแล้วมันก็ยังไปหมายถึงพวก พี่ๆเนี่ยทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้เพื่อนๆคนที่รักเราแล้วก็เป็นห่วงเราดังนั้นเวลาที่มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็จะต้องใช้สติในการแก้ปัญหามันไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอะไรแล้วก็ ในจังหวะของหนิงตอนนี้เองก็อยู่ในช่วงเวลาของการแก้ปัญหาอยู่ค่ะ
แต่ว่าพี่หนิงมีการแบบได้ออกมาจากบ้านอย่างที่ข่าวมันออกไปหรือเปล่าคะ
ปัญหามัน ปัญหา
คือไอ้กรณีข่าวแรกใช่ไหมคะ คือเอาจริงๆนะบางทีเนี่ยหนิงทำงานมา20กว่าปีในวงการบันเทิงหนิงไม่เคย เดี๋ยวช้าหน่อยนะ
นะพี่หนิงใจเย็นๆก่อน
ไหวไหมเธอ
ไปไหวค่ะ หนิงบอกว่าหนิงไม่เคยรู้สึกน้อยใจสื่อ แต่ถามว่ามีความรู้สึกอยู่ลึกๆไหมบางทีมีนะคะเพราะว่า พอเวลามีข่าวอะไรก็แล้วแต่ที่เขียนคำว่าแฮชแท็กนางร้าย แฮชแท็กนางร้ายสายหน้าเหวี่ยงแฮชแท็กนางร้ายสายมูแฮชแท็กนางร้ายใจบุญแฮชแท็กผู้จัดละคร ข่าวอ่ะมันก็จริงบ้างไม่จริงบ้างแต่หนิงจะต้องโดนลากเข้ามาเอี่ยวในวังวนของข่าวที่จริงบ้างไม่จริงบ้างเสมอๆหนิงให้ความร่วมมือในการตอบคำถามทุกๆครั้งหนิงไม่เคย ไม่มีครั้งไหนไม่ให้เกียรติทุกๆคน แต่บางข่าวมันก็ไม่ใช่หนิงและข่าวนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยวันนั้นจริงๆหนิงก็ตอบไปแล้วว่า ก่อนที่หนิงจะบินไปทำงานที่ต่างประเทศหนิงไปทำงานที่ต่างจังหวัดแล้วก็เจอพี่ๆนักข่าวหนิงก็ตอบไปแล้วว่านางร้ายหน้าเหวี่ยงอ่ะวันนั้นอ่ะมันไม่ใช่หนิงแล้วมันก็ไม่ใช่หนิงจริง หนิงยังอยู่บ้านอยู่ค่ะแล้วหนิงก็เข้าใจว่าข่าวมันก็น่าจะจบตั้งแต่วันนั้นแล้วหนิงก็ไปต่างประเทศแล้วเรื่องราวมันก็ลากยาวมาจนถึงตอนเนี้ยซึ่งหลายๆเรื่องมันเกิดขึ้นเร็วมากจนหนิงเองหนิงก็ไม่ทันตั้งตัวค่ะ
ทุกวันนี้หนิงที่หนิงยังอยู่บ้านเดียวกับพี่จินไหมฮะถามตรงๆเลย
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
ยัง ขออนุญาตใช้คำว่ายังใช้สถานะสามีภรรยาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมพี่หนิง
ปัญหา และอย่างเป็นปกติ
จริงๆหนิงยังใช้สถานะนั้นอยู่นะคะ แต่อย่างที่หนิงบอกค่ะว่า ทุกครอบครัวแหละอย่างที่หนิงก็ยังย้ำเหมือนเดิมธรรมชาติของทุกๆครอบครัวมันมีปัญหาอยู่แล้ว เวลามีปัญหาพี่ๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหนิงเป็นผู้หญิงที่แบบ พร้อมแก้ไขปัญหาทุกๆเรื่อง ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าหนิงเองจะเป็นคนผิดหรือหนิงจะเป็นคนถูกและยิ่งถ้าโดยเฉพาะอะไรก็แล้วแต่ถ้าหนิงทำไม่ดีไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหนิงพร้อมที่จะยอมรับแก้ไขแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นในทุกๆเรื่องอยู่แล้วและยิ่งถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวเนี่ยหนิงก็จะต้อง พยายามแก้ไขให้ดีที่สุดมากกว่าเรื่องของหนิงเองส่วนตัวด้วยซ้ำถูกต้องป่ะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่ามันก็อยู่ในช่วงของการต้องแก้ปัญหาถ้ามีอะไรที่มันชัดเจน พี่รู้อยู่แล้วหนิงปณิตาไม่เคยไม่
แนวโน้มเป็นยังไง
หนิงว่าหนิงเป็นคน ชัดเจนมากๆคนหนึ่งเหมือนกันค่ะแล้วหนิงก็เชื่อว่าทุกคนก็รักหนิงแล้วก็ support หนิง
คือตอนนี้พี่หนิงพยายามทำทุกอย่างในการ
อย่างนั้นวันนี้กระบวนการมันไปถึงไหนแล้วอะครับผม
คืออย่างที่หนิงบอกค่ะว่าทุกอย่างมันเร็วซะจนจริงๆแล้วเนี่ยหนิงเพิ่งกลับเดินทางกลับมาที่เมืองไทยแล้วก็ ยังเร็วซะจนหนิงตั้งตัวไม่ทันหนิงกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยหนิงก็มีเรื่องของเนี่ย เตรียมจัดงานเซวาวันนี้ หนิงมีเตรียมต้องวางตัวละครเล่สลับร้ายเรื่องไอ้เล่สลับรักหรือเล่สลับร้ายเนี่ยเล่สลับรักเรื่องละครเรื่องใหม่ของหนิงแล้วหนิงก็ยังมีงานในบริษัทอีกเยอะแยะมากมายมันก็เลย มันทุกอย่างมันเร็วมากค่ะขอเวลาหนิงนิดนึง
อืม
แต่ทุกอย่างคือพี่หนิงคิดถึงคำว่าครอบครัวเป็นหลักใช่ไหมคะเพื่อแบบทำทุกอย่างให้มันคำ
จัดการ ให้ออกมาดีที่สุด
ว่าครอบครัวยังคงอยู่
ในฐานะ หนิงต้องใช้คำว่ามนุษย์แม่ทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ สิ่งสำคัญที่สุดของคนเป็นแม่คือต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูก นะคะสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูก ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่หนิงต้องทำ สิ่งนั้นหนิงก็แบบไอ้เนี่ยหนิงต้องวิงวอนแบบขอพี่ๆทุกคนจริงๆว่าข่าวบางข่าวเวลาที่มันเกิดขึ้นมาหนิงอ่ะเข้าใจการทำงานของคนและหนิงรู้ว่าหนิงมั่นใจว่าทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ยไม่มีใครเกลียดหนิงเพราะหนิงให้ความร่วม20กว่าปีที่ผ่านมาหนิงให้ความร่วมมือที่ดีมากๆกับทุกๆคนเวลาใครขออะไรหนิง ไม่เคยที่จะปฏิเสธทุกคนเลยทุกคนใช่ป่ะคะแต่ถ้าวันนี้หนิงอยากจะขอทุกๆคนสักเล็กน้อยว่าตอนนี้เวลาจะเขียนข่าวอะไรถึงเรื่องของหนิงอ่ะ อาจจะรบกวนนิดนึงว่า ช่วยเมตตาหนิงนิดนึงเพราะว่าสื่อบางสื่อที่เขียนออกมาเนี่ย ลูกหนิงอ่านหนังสือเป็นแล้วอะค่ะแล้วก็ต่อจะให้เรียนโรงเรียนอินเตอร์แต่ก็เริ่มอ่านภาษาไทยคล่องแล้ว ทุกๆเรื่องมันจะถูกจารึกเอาไว้บนโลกออนไลน์ที่มันลบไม่ได้หนิงเชื่อแหละว่าทุกๆคนที่คอมเมนต์หรือว่าที่เขียนข่าว คงไม่มีใครมีเจตนาอยากที่จะทำร้ายความรู้สึกหนิงหรือความรู้สึก ของลูกหนิงแต่ว่าบางครั้งอ่ะ การสื่อสารหลายๆเรื่องอ่ะ มันอาจจะ สร้างแผลให้เด็กโดยที่เราก็ไม่รู้หรือแม้กระทั่งวันนี้ที่หนิงพยายามมีสติในการที่ตอบเนี่ยคำพูดบางคำของหนิงหนิงก็อาจจะ สร้างแผลให้ลูกหนิงโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกันฉะนั้นอันเนี้ยหนิงวิงวอนขอจริงๆไม่ว่าจะกับหนิงหรือกับครอบครัวอื่นๆที่มีปัญหาในเรื่องตรงนี้ไม่มีใครอยากมีปัญหาหรอกค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการแก้ไขปัญหาอยู่ค่ะ
พี่หนิงขออนุญาตนิดนึง กับทางพี่จินเองมีโอกาสได้พูดคุยกันมากน้อยขนาดไหนกับปัญหานี้ที่เกิดขึ้นนะพี่หนิง
ก็มีได้พูดคุยกันค่ะในประมาณหนึ่งค่ะ
พี่หนิงครับกับบางข่าวมันลือไปถึงขั้นแบบว่าที่แบบผัวเวลาเมาก็จะขอเมียหย่าอะไรเงี้ยมันเลยเถิดไปขนาดนั้นแล้วฮะพี่หนิงมีอะไรจะอยากบอกไหมครับ
เรา
ก็อย่างที่หนิงบอกค่ะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันอยู่ในกระบวนการแก้ไขปัญหาอยู่ ถ้าแก้ไขแล้วมัน solution ในการแก้ไขปัญหาของทุกครอบครัวก็เชื่อแหละมันจะออกมาในรูปแบบไหนก็ไม่รู้แต่ สำหรับหนิง ทุกสิ่งทุกอย่างที่หนิงจะตัดสินใจในอนาคต ต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับน้องนิลิน ซึ่งทุกคนก็เห็นความน่ารักของเขาเนอะว่าเขาเป็นเด็ก ที่น่ารักแล้วก็สตรอง มากๆคนหนึ่งเหมือนกัน ซึ่ง ยิ่งเขาสตรองเท่าไหร่เนี่ยอยากให้ทุกๆคนแคร์เขาเยอะๆอะค่ะแล้วเมตตาเขาเยอะๆ
ค่ะพี่หนิงค่ะขออนุญาตถามคือหลังจากนี้แสดงว่าเรา
พี่หนิง
ทุกการตัดสินใจคือมีพอยเป็นลูกเป็นสำคัญ
มีนิลินเป็นหลัก
หนิงเชื่อว่าเวลาทุกครอบครัวเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย การตัดสินใจที่สำคัญที่สุด คือลูกเป็นเรื่องสำคัญจริงๆค่ะ
พี่หนิงครับผู้ใหญ่รอบตัวเราครอบทั้งสองครอบครัวช่วยกัน support กันขนาดไหนครับพี่หนิง
หนิงจบเท่านี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอโทษนะคะ
ได้ครับ
โอเคพี่หนิงปล่อยเลยก็ได้ค่ะ